นี่นะครับผมเพื่อนๆ นี่พี่เอกจะจัดเมนูเด็ดนะครับผม เจียวไข่ใส่ไข่เป้งมดแดงนะครับผม นี่เพื่อนนะ โอ้โห สวยๆ เลยนะครับผม ก็จะเทรวมในไข่นี้เลยนะครับ อื้อหือ เมนูนี้อร่อยแน่นอนครับผม เห็นเพื่อนนะ นี่นะครับ เราปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ รับรองว่าอร่อย เจียวไข่ใส่ไข่มดแดงนะครับผม อื้อหือ นี่ พี่เอกก็ไปตั้งน้ำมันให้ร้อนๆ นะครับ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นว่ามันจะแตกหรือไม่นะครับ ตุ๊บตับตุ๊บตับ อร่อยแน่นอนครับ เอาแล้วนะครับผม อื้อหือ หอมๆ เลยนะครับ โอ้โห เพื่อนๆ ครับผม เริ่มจะหอมแล้วนะครับผมนี่ อื้อหือ หอมๆ จ้า เจียวไข่นะครับผม โอ้โห เพื่อน เสร็จเรียบร้อยครับผม หน้าตาน่าทานนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราก็มาชิมกันแล้วนะครับผม ว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ